โดเรมอนตอนดวงไฟสยองขวัญ
แม่ครับช่วยเล่าหน่อยสิครับ
ก็บอกว่าไม่รู้
อย่าพูดอย่างนั้นสิครับแม่ นะครับแม่
โอ้เอ้ย
ช่วยเล่าเรื่องน่ากลัวน่ากลัวให้ผมฟังหน่อยสิ
นานมาแล้วมีคุณยายคนหนึ่งอาศัยอยู่ตามลำพังกลางป่าเขาคุณยายป่วยหนักก็เลยนอนสมอยู่จนกระทั่งวันที่7
ก็ตายเหรอฮะ
หายต่างหากล่ะ
อะไรกันเล่า
แล้วก็กินข้าวหลังจากไม่ได้กินมา7 วัน
ไม่เห็นจะน่ากลัวสักนิดนึง
ก็มันเป็นข้าวที่หุงเอาไว้เมื่อ7 วันก่อนนี่นามันก็เลยน่ากลัวยังไงล่ะ
หมายความยังไงฮะ
คำว่าน่ากลัวในภาษาท้องถิ่นหมายความว่าแข็งน่ะ ก็สรุปก็คือว่ามันเป็นข้าวที่หุงค้างเอาไว้7 วันมันก็เลยแข็งยังไงเล่า
อะไรกันไม่เห็นจะสยองขวัญเลยสักนิดนึง
ทำไมฉันได้อยากจะฟังเรื่องสยองขวัญขนาดนั้นล่ะ
คืนนี้เราจะจัดงานเล่าเรื่องสยองขวัญกันที่บ้านของใจแอนทุกคนก็เลยอยากจะเล่าเรื่องที่มันตื่นเต้น
ฉันเองก็ไม่มีเรื่องสยองขวัญเลยสักเรื่องหนึ่งนะ จริงสิมีของดีๆอยู่นะ นี่ไงดวงไฟสยองขวัญ พอเอาไอ้นี่ออกมานะแล้วก็เล่าเรื่องสยองขวัญมันก็จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นตามที่คนคนนั้นเล่าเลย
ฮะ
ต่อไปให้เป็นเรื่องที่ไร้สาระขนาดไหนก็เถอะถ้ามันเกิดขึ้นจริงแล้วก็มันน่ากลัวใช่ไหมเล่า
อย่างนั้นเหรอ
ใช่ไหมล่ะมั่นใจเขาไว้เถอะเล่าเรื่องสยองขวัญให้เต็มที่ไปเลย
อืม
ถ้างั้นฉันจะเริ่มเล่าเรื่องสยองขวัญกันเลยนะพวกเรา
ได้บรรยากาศดีจริงๆ
รู้สึกน่ากลัวตั้งแต่ยังไม่ทันเล่าเลย
แค่นี้สบายมาก
ดีละคนที่เล่าเรื่องได้น่ากลัวที่สุดจะเป็นผู้ชนะเลิศกระจัดปะ
จะเล่าให้กลัวจนขนหัวลุกเลย
ฉันเองก็ไม่ยอมแพ้หรอก
แต่ฉันก็เหมือนกัน
ถ้างั้นเริ่มจากเรื่องสยองขวัญของฉันก่อนเลยละกันนะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในที่แห่งหนึ่ง
ไม่เห็นจะต้องทำเสียงแบบนั้นเลยเล่าเสียงปกติหน่อยก็ได้
เล่าปกติมันจะสยองขวัญได้ไงกันเล่า
แต่ว่า
ถ้าไม่สร้างบรรยากาศมันก็ไม่สนุกหรอก
ที่คฤหาสน์ของซามูไรคนหนึ่งมีผู้หญิงที่ชื่อว่าโอคิคุกำลังทำงานอยู่ที่นั่น แต่แล้วเธอก็ทำจานอันล้ำค่าตกแตกเรื่องมันจึงเกิดขึ้น
ทำแบบนี้ได้ยังไงจานนี่มีอยู่เป็นชุดชุดชุดละ10 อันถ้าขาดไป1 อันมันจะไร้คุณค่า
ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วยเถอะค่ะได้โปรดเถิด
หน่อยนะยอมไม่ได้ เฮ้ย
ย่า แล้วโอคิคุก็ถูกฆ่าตายจากนั้นก็ถูกนำไปทิ้งลงในบ่อน้ำ ตั้งแต่วันนั้นมาทุกๆคืน
หนึ่งอัน สองอัน
อ๋อ
สามอัน
โอ้
สี่อันห้าอัน หกอันเจ็ดอันแปดอันเก้าอัน
ขาดไป หนึ่งอัน
อุ้ยมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวขนาดนั้นเชียวเหรอเนี่ย
เฮ้ย งั้นคราวนี้ก็ถึงตาฉันเล่าบ้างนะ ฉันเองก็จะเล่าเรื่องในสมัยก่อนเหมือนกัน ในคืนหนึ่งที่ฝนตกมีนักเดินทางคนหนึ่งกำลังหลงทางอยู่กลางป่าเขา ในที่สุดเขาก็พบบ้านเก่าๆหลังหนึ่ง ก็เลยลองแวะเข้าไปดู และพบว่าในบ้านหลังนั้นมีคุณยายคนหนึ่งอาศัยอยู่ตามลำพัง เธอยอมให้นักเดินทางคนนั้นค้างแรมด้วยความยินดี พอนักเดินทางตื่นขึ้นมากลางดึกในคืนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงดังจากครัว เหมือนกับมีใครกำลังลับของมีคมอยู่ สุดท้ายแล้วเสียงดังกล่าวก็หยุดลง มีเสียงฝีเท้าดังเข้ามาใกล้ แล้วจากนั้น ประตูก็ค่อยๆเปิดออก กลัวเองเนี่ย
เฮ้ยจุดที่น่ากลัวมันต่อจากนี้ต่างหากนะรีบตกใจไปทำไม
แต่ว่าแค่นี้มันก็น่ากลัวแล้ว
ช่วยไม่ได้แฮะ คราวนี้ตาฉันเล่าบ้างแล้วกันนะ มีเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณลุงของเพื่อนของเพื่อนฉันอีกทีหนึ่งนะ
เรื่องจริงงั้นเหรอ
<laughs> วันหนึ่งคุณลุงคนนั้น ไปนั่งดื่มกับลูกค้าเพื่อจะพูดคุยกันเรื่องงาน
ไง มันโลกมันหมุนโลกมันหมุนโลกมันหมุน ใครมาทำอะไรข้างเสาไฟทิ้งของป่ะ เจ้าน้อยเป็นอะไรไปเหรอ เฮ้ยอยู่นั่นนะ รู้สึกไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าจ๊ะ เฮ้ยละ หันมาพูดกันก่อนดิจ๊ะ อ้าวลูกตาไม่มีแต่ปากผีชัดๆเลยฮ่าฮ่าไอ้ช่วยด้วยครับ ช่วยนะครับผีผีผีครับโอ้ช่วยนะครับโอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วร้านบะหมี่อ่ะขอโทษครับคือขอหอบหน่อยนะครับผมตกใจมา
เป็นอะไรเหรอครับคุณลูกค้า
คือเมื่อกี้ครับทางโน้นครับมันโผล่มาตรงนั้นครับมันไม่มีตามีแต่หน้ากับปากนะครับผีครับผีครับ
ผีเหรอครับอย่าพูดอะไรบ้าๆสิครับ
ครับ อ้าวผมไม่ได้โกหกนะครับมันผีจริงๆนะครับขนาดผมเมามานะครับผมยังตกใจเลยหน้ากลัวเหลือเกินไปหน้าของมันด้วยโอ้ยใหญ่เฟด
คุณลูกค้า
ครับ
หรือว่าผีที่คุณลูกค้าบอกว่าไปเจอมาน่ะมีหน้าตาแบบนี้ใช่หรือเปล่าครับใช่ไหม
ทำไมครับ
อ้าวไม่มีใครกลัวเหรอ
รู้สึกเหมือนกับมีแต่เรื่องที่เคยได้ยินทั้งนั้นเลย
ไม่น่ากลัวสักนิดนึงอ่ะ
อ้าวเอ้า
อ้าวโนบิตะ ขี้โกงนี่นารู้สึกกลัวอยู่คนเดียวแบบนั้นน่ะ
นี่คราวนี้ถึงตาแกเล่าแล้วโนบิตะเร็วสิ
ฉันเล่าไม่ได้หรอกอย่าดีกว่านะ
อะไรที่เล่าไม่ได้
ก็
ฮะ
ถ้าฉันเล่าอะไรขึ้นมาแล้วก็จะเกิดเรื่องน่ากลัวขึ้นจริงๆ
ฮะ
ง่า เราคือแกเนี่ยคิดจะกลัวพวกเรากลัวงั้นเหรอโลกไม้เก่าชัดๆเลย
ใช่ ถ้ามีเรื่องน่ากลัวเกิดขึ้นก็ดีสิต้องการแบบนั้นอยู่แล้วนี่นาเนอะเล่าเลย
มา
ถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วฉันไม่รู้ด้วยนะ
โอ้ยดู
อะไรเหรอ
งัดอะไรมาเนี่ย
โอ้
โหของเล่นใหม่แล้วโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
มีเอฟเฟกต์
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยายแค่พูดออกจากปากก็น่ากลัวแล้ว
เฮ้ยแบบนี้ก็เราไปถึงไหนก็พอดีสิ
ตั้งใจเล่าหน่อยได้ไหมเล่า
เข้าใจแล้ว มีคนทำจานแตก แล้วก็ตกบ่อน้ำ
โอ้ยนั่นมันเรื่องของฉันนะนั่นเรื่องของฉันจะเฮ้ยมีเสียง
ได้ยินเสียงคนทำจานแตก
เฮ้ย
บ้านหลังนี้ไม่น่าจะมีคนอื่นนอกจากเราอยู่แล้วนี่
เสียงหนูมากกว่ามั้งจะไปสนใจเรื่องไร้สาระอะไรเล่าต่อ
นี่พอดีกว่ามั้งช่างสังหรณ์ใจไม่ดีเลย
แกเลิกบ้าแล้วก็เล่ามา
ใช่รีบๆเล่าต่อเถอะ
แล้ว ต่อจากนั้นพอตกกลางดึกก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นจู่ๆไฟก็ดับวูบ
โอ้โหวูบเลย
อุ้ยดับไปด้วย
ที่วนวูบเพราะว่ามีลมพัดเข้ามาตามช่องหน้าต่างฉันจะมาสนใจเล่าต่อ
มีเสียงคับแค้นใจดังขึ้นมาหนึ่งอัน สองอัน
หนึ่งอัน
เฮ้ย
สองอัน
ได้ยินเสียงด้วยได้ยินเสียงเมื่อกี้นี้ด้วย
ฉันไม่เห็นได้ยินอะไรเลยอ่ะ
ก็คิดไปเองมั้ง
เรื่องของฉันมันนะเล่าเรื่องอื่นที่ต่างจากนี้ให้ฟังเลยได้ป่ะ
ห้าอัน หกอันเจ็ดอัน แปดอันเก้าอัน นับสักกี่ครั้งก็มีเหรียญ10 เยนแค่9 อัน แถมยังทำจานในครัวตกแตกอีกตั้งหาก
เฮ้ยเร็วเข้าเล่าเรื่องอื่นให้ฟังเร็ว
นะในที่สุดก็เดินมาถึงระเบียง เสียงฝีเท้าดังตึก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 
โอ้ย โอ้
แล้วประตูก็แง้มออก
ว้าว
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยตกใจหมดเลยนึกว่ามันมีคนอยู่ที่อีกดันมีเด็กอยู่กันเพียบเลยให้ตายสิดันเข้าบ้านนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้ไม่เข้าท่าเลยเรา จ๋า
นะ นะ เอ้ยไป
โอ้ไม่น่าเลย
บอกแล้วไม่เชื่อดวงไฟสยองขวัญมันน่ากลัว
จะยอมแพ้แล้วน่ากลัวจริงเรื่องของแกนะ
<laughs> รู้สึกดีจริงๆเลย <laughs> ชอบมากเลยอ่ะ
อย่างนั้นเหรอ ดีแล้วล่ะที่ชนะนะ
แต่น่าเสียดายอยากให้ผีไม่มีหน้าออกมาหลอกชะมัด
ฉันจะไม่ได้เก็บดวงไฟเลยนี่
ฮะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยนั่นไงผีไม่มีหน้า
ผีหลอก
เสียมารยาทกำลังแต่งหน้าอยู่ต่างหากล่ะ